บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกๆคนนะครับ ผมกวินเชษฐ์กวินพิรมศิลป์วันนี้เจอกันอีกแล้วในรอบของ Live Stream Thailand นะครับ วันนี้มี Special นะครับ Guest ที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ได้ใช้ iTeracare กับผู้คนมากมายเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะพี่เอวรรณอนงค์สมบูรณ์วรการค่ะ
ครับผมโอเคเป็นไงบ้างพี่เอช่วงนี้
ค่ะ
ได้เจอผู้คนเยอะไหมครับ
ดีมากค่ะ สนุกมากค่ะกับการทำงานเพราะว่าการทำตัวไอเทล่าเนี่ยค่ะมันสนุกตรงที่เรามองเห็นคนเขามีความสุขจากการที่เขาพ้นจากความเจ็บปวดอะค่ะมันสนุกตรงนี้แล้วมันก็มีความ
ครับผม รู้จัก iTeraCare มานานยังครับพี่เอ
iTeraCare น่าจะประมาณ 8-9 เดือนแล้วนะคะ
8-9 เดือนใช่ไหมครับ
จากการแนะนำจากเพื่อนชาวฟิลิปปินส์ นะคะ
อ๋อจากใช่ไหมครับแล้วก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาจอยครับมาใช้
อืม ค่ะ
iTeraCare มีความเชื่อเรื่องของ iTeraCare หรือว่าคลื่นความถี่แบบนี้ไหมฮะ
คือในอดีตอะค่ะพี่เคยทำ product ตัวหนึ่งอะนะคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นพลังงานแล้ว
ครับ ครับผม
ก็ตัวเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสมีประสบการณ์ที่ดีมากๆกับ product ตัวนั้นมันถึงทำให้ความเชื่อในเรื่องของ iTeraCare ค่ะมันทำให้เราเข้าใจมันง่ายขึ้นแล้วเราก็เชื่อในเรื่องของคลื่นพลังงานจริงๆเพราะเราเคยได้ใช้ได้ผลมาแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่า iTeraCare มันง่ายมากค่ะเราสามารถดูแลตัวเองได้
คือหมายความว่าวันที่ทางเพื่อนที่ฟิลิปปินส์มาเล่าเรื่อง
ค่ะ
iTeraCare ให้ฟังคือ say yes เลยหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ได้ say yes ค่ะเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่มีความรู้สึกคือพี่เป็นคนรัก product ตัวไหนแล้วรักเลย
ครับ
ก็จะสนใจอยู่แต่กับ product ตัวนั้นนะคะก็จะไม่เชื่อเลยว่าจะมี product ตัวไหนที่ดีกว่าตัวนั้นอีกแล้ว
อ่า
ก็จะยังไม่ยอมทำจนสุดท้ายเขาบอกว่าเอต้องลองใช้แล้วเขาก็เลยส่งสินค้ามาให้ทดลองใช้ก่อนนะคะแล้วหลังจากที่ได้มีโอกาสได้ใช้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าปัญหาส่วนตัวนะคะ
ครับ ครับ
คือเป็นที่ที่กังวลใจที่สุดเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของความดัน
ครับ
เป็นคนที่ความดันตัวล่างเนี่ย120นะคะตัวบน108ซึ่งแบบว่าไปหาหมอทุกครั้งหมอก็จะบอกว่า
ครับ
ต้องทานยาต้องทานยาถ้าไม่ทานยาต่อไปหัวใจจะโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ออกกำลังกายอย่างหนักนะคะก็จะออกกำลังกายสัปทุกวันนะคะสัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมี
ครับ
5-6 วันนะคะเพราะว่ากลัวในเรื่องของความดันแล้วก็ควบคุมเรื่องของอาหารแต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
จนได้มีโอกาสใช้ iTeraCare ด้วยความไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะก็เป่าไปไม่ได้เป่าน้ำทานด้วยนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าพอเป่าไปเป่าไปเป่าไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ปรากฏว่า ตัวเองเป็นคนนอนหลับยากก็ปรากฏว่าพอเป่าไปปุ๊บมันก็หลับสบายทุกคืน
ครับ
แล้วอีก2สัปดาห์ถัดมาเนี่ยที่คุณหมอนัดให้ไปตรวจเนี่ยปรากฏว่าความดันลง อย่างน่าตกใจ
อืมหมายความว่าก่อนใช้คือความดันโลหิตค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะ
<laughs> คุณหมอก็บอกว่ายังไง ใช่ค่ะ120 108
แล้วเป็นอย่างนี้มายาวๆเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ มาตลอดมาค่ะแม้กระทั่งออกกำลังกายแล้ว
ครับ
ควบคุมอาหารแล้วก็ยังเป็นอยู่
ครับ
จนได้เข้าใจอะค่ะว่าหลังจากที่ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจนะคะแต่ก็รู้ว่าเอ๊ะความดันมันดีขึ้นก็เอ๊ะหรือว่าเราทำ
ครับ
IF อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ IF มาทั้งชีวิตอะนะคะมันก็ไม่ลง
ครับ
นะคะจนสุดท้ายเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนก็พยายามส่งข้อมูลให้ฟังนะคะเพราะเขารู้ว่าเราเป็นคนบ้าคลั่งเกี่ยวกับเรื่องสินค้าแบบนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าก็เลยชวนน้องคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปด้วยนะคะก็เลยบอกว่าอยากจะเข้าไปฟังอะไรเงี้ยเขาส่งข้อมูลมาเป็นภาษาอังกฤษเราก็ไม่อยากฟังนะคะเพราะเราก็ไม่ได้เข้าใจภาษาอังกฤษได้เยอะขนาดนั้นจนสุดท้ายก็ได้มีโอกาสเข้าไปที่ออฟฟิศแล้วก็ได้ฟังข้อมูล พอหลังจากได้ฟังข้อมูลเท่านั้นนะคะถึงได้รู้ว่าอ๋อ สิ่งที่ผ่านมาเลยที่ทำให้เราดีขึ้นนะคะมันเกิดจาก iTeraCare นี้เองนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เลยตั้งใจแล้วก็พิสูจน์มันว่ามันได้ดีอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรากฏว่า
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้เลยก็เพราะว่าเราเป็นคนควบคุมความเครียดไม่ได้
ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่ไม่สามารถควบคุมความเครียดได้อะค่ะมันก็เลยทำให้เราคนส่วนใหญ่ไม่สามารถควบคุมความดันได้
ครับ
นะคะก็เลยรู้สึกโอ้สินค้ามันดีมากเลยแล้วตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่า
ครับผม
เราก็เนื่องจากว่าตอนนั้นเรามีปัญหาสุขภาพเราก็ควบคุมเรื่องของอาหารด้วยนะคะตอนช่วงเย็นก็กลายเป็นว่าน้ำหนักมันลงเยอะมากอะค่ะตอนนั้นน้ำหนักลงไป6 กิโลเลยนะคะ
ว้าวนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเข้าใจใช่ไหมครับตอนนั้นเปิดใจยังครับ
แล้วก็ไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้นน่ะเปิดใจร้อยแล้วเปิดใจร้อยแล้วเพราะว่าสินค้าดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากอะค่ะที่สำคัญคืออาการที่เราปวดหัวมึนหัวมันดีขึ้นอันนี้คือเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าคนมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของความดันเยอะมากอะค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
พี่เอขอถามพี่เอนิดนึงครับหลังจากที่พี่เอเปิดใจแล้วเนี่ยจำได้ไหมครับว่าเคสแรกที่เราไปทดลองกับเขาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับความดันเหมือนเราไหมเพราะว่าเอาเรามโนเองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกอย่างนั้นไหมหาคนที่ไป test เคสแรกจำได้ไหมครับว่าเป็นใคร
เคสแรกเนี่ยยังไม่ได้เข้าออฟฟิศเลยค่ะ
ครับ
นะคะวันนั้นพอพี่ใช้ดีแล้วปุ๊บเนี่ยพี่ก็ตัดสินใจว่าพี่จะเข้าออฟฟิศพอดีมีน้องคนหนึ่งอ่ะเข้ามาหาแล้วเขารู้คือพี่มี
ครับ ครับ
product ตัวเก่าเข้าใจไหมคะแล้วเขาก็ปวดหัวมากเลยแล้วเขาคิดว่าจะให้พี่ช่วยทำ
ครับ
product ตัวนั้นให้ปรากฏพอเข้ามาปุ๊บเขาบอกเขาปวดหัวปวดตามากเลยตอนนี้ตาเขาลืมไม่ขึ้นก็เลยบอกอ่ะถ้าอย่างนั้นลองทดลองสินค้าให้พี่หน่อยสิเขาก็เลยเอาลองมานั่งเป่าแล้วเราก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปอะค่ะปรากฏเขาก็บอกว่าพี่เอ
ครับ
ตาหนูสว่างค่ะ
ครับ
แล้วหนูหายปวดหัวแล้วจริงๆ ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้พี่จะเข้าออฟฟิศเข้ากับพี่ไหมก็เลยวันแรกที่เดินเข้าออฟฟิศอะค่ะก็เราก็เข้ามากันด้วยกัน3
ครับ
คน
ครับ
นะคะจากการที่เขาเห็นผลลัพธ์ของพี่อย่างเดียวเลย ค่ะ
ครับ โอเคนั่นคือเคสแรกเนาะทีนี้ดูจากการเล่าของพี่เอแล้วเนี่ยน่าจะเจอเรียกว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพค่อนข้างเยอะมากๆเลยเคสประมาณไหนครับที่เราไปเจอเยอะมากๆเลยแล้วมีความประทับใจบ้างก่อนจะไปถึงเคสไฮไลท์กัน
ใช่ เยอะมากค่ะ โอ้จริงๆมีเยอะมากๆเลยนะคะมีตั้งแต่เป็น มีตั้งแต่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ
ครับ
เป็นอัลไซเมอร์แล้วไม่สามารถที่จะก้าวได้เลยนะคะก้าวเดินก็ไม่ได้เลยนะคะก้าวเดินอย่างเงี้ยไม่ได้เลยแล้วก็เขาก็จะแบบว่าเวลาจะเดินเขาก็จะยกเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยนะคะก็เพิ่งจะรู้นะคะว่ามันเป็นเรื่องของระบบสมอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่สามารถที่จะ อะไรได้เลยอะค่ะเขาจะแบบควบคุมตัวเองไม่ได้เลยแม้กระทั่งการอึแล้วปรากฏว่าเวลาที่เราพาเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ
ครับ
เวลาที่เราพาเขาเข้า เวลาที่เราได้มีโอกาสได้ทำเขาเนี่ยปรากฏว่าตัวเขาเองเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบ เขาก็จะเป็นแบบว่าปวดท้องจนแบบว่าทนไม่ได้ต้องกินยาค่ะปรากฏว่าพอหลังจากที่เรา
ครับ
เจอเขานะคะก็บอกเขาว่าไม่ต้องเลยเอาจับเขานอนแล้วก็เป่าท้องปรากฏว่าเขาสามารถเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ถ่ายท้องได้เลยแล้วหูก็ได้ยินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายๆอย่างอะค่ะแล้วก็มีมากกว่านั้นคือเรื่องของความเจ็บปวดในเรื่องขาการเดินไม่ได้หรืออะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆค่ะ
ว้าว ใช่ไหม ครับ ครับ ครับ
ที่ทำให้คนดีขึ้นค่ะ
โอเค ทีนี้วันนี้จริงๆอยากให้เจ้าตัวมาแชร์เนาะแต่ว่าน่าจะไม่สะดวกนะครับก็เลยเป็นพี่เอก็จะเป็นตัวแทนในการแชร์นะเคสวันนี้ที่มาแชร์นะครับเขาเป็นอะไรครับพี่เอครับ
ใช่ค่ะ เคสนี้นะคะเป็น คนอายุผู้สูงวัยนะคะ
ครับ
อายุ 89 ค่ะ
89 แล้ว
นะคะ 89 แล้วทีนี้เนี่ยนะคะคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นคนแก่ที่จริงๆโฟกัสเราไม่ได้ที่เขานะคะแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่าเห็นคนแถวๆนั้นป่วยแล้วพอได้ยินปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะช่วยคนนะคะเคสนี้ก็เลยเป็นเคสที่เป็นบุญของแกจริงๆอะค่ะเพราะว่าแกเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกเสื่อมแล้วทีนี้ตัวแกเนี่ยจะเจ็บทั้งตัวเลยค่ะอายุ
ครับ ครับ ครับ
80 กว่าไม่สามารถที่จะนอนได้ดีแล้วก็เจ็บปวดตลอดเวลานะคะแต่ก็คนต่างจังหวัดเขาก็จะเป็นคนที่มีความอดทนนะคะเขาก็ยังคงทำทุกอย่างอยู่นะคะด้วยตัวเองทำกับข้าวอยู่แต่ว่าน่าสงสารมากตอนที่มาเนี่ยเขาคลานมาเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับต้องถามว่าเขาเป็นหมายถึงว่าเขาเป็นแบบนั้นนี่เขามีการรักษาไหมครับ
แล้วก็ เขาคิดว่านะคะ
หาหมอ
ค่ะคิดว่านะคะเขาน่าจะมีการรักษาแหละค่ะเพียงแต่ว่าทางการแพทย์เขาก็จะให้ทานยา
ครับ
ค่ะ
แต่ก็คืออาการไม่ได้ดีขึ้นถูกไหมก็ยังคงเจ็บเดินไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่ดีขึ้น ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้วันที่พี่เอได้ไปทดลองนะครับไปเป่าให้เขาเป็นไงบ้างครับ
ใช่ วันที่ไปเป่าให้เขานะคะคือพอตอนที่มาเนี่ยเขาแทบจะคลานมาค่ะจะเดินขึ้นมาก็ยังคือเดินขึ้นไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พอได้ทำไปปุ๊บเขาอาการดีขึ้นนะคะต้องดูตามวิดีโอเลยค่ะน้องวินเพราะว่า
ครับ ครับ งั้นขออนุญาตแชร์นะครับขออนุญาตแชร์เนาะโอเค
วิดีโอน่าจะสื่อได้ดีค่ะ ค่ะ
นะครับ ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เนี่ยฮะอันนี้คือวันที่มา
เนี่ยแหละค่ะตอนที่มา
ครับ
นะคะตอนที่เขามาเนี่ยนะคะสังเกตดูเลยนะคะ
ช่วยคุณยายหน่อยค่ะ
เขาไม่สามารถเดินได้เองเลยค่ะ
อืม
นี่คือคุณยายอายุ 89
ค่ะ
อายุ 89 ค่ะ
ค่ะหนูอัดได้แป๊บหนึ่งคุณยายอายุเท่าไหร่คะ คุณยายอายุเท่าไหร่จ๊ะ โอ้89เป็นอะไรคะยายปวดเข่าเนาะ ปวดไปหมดเลยนะคะ
การที่คุณยายบอกว่าปวดไปหมดเลยคือแกปวดทรมานจริงๆนะคะ
นะคะ อะไรนะคะปวดหลังด้วยใช่ไหมคะ ได้ได้เดี๋ยวดูนะคะว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะขอบคุณค่ะ
เขาเป็นยังไงนะครับพี่เอครับเคสนี้
เคสนี้คือเขาเป็นอาการของกระดูกเสื่อมอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะนี่เขาปวดทรมานของเขาอะค่ะด้วยวัย
ก็
89อะค่ะน้องวินค่ะ
แต่คุณยายหน้าตาสดใสมากเลยนะ 80
<laughs>
อายุตัวเอง
ค่ะ 89ยังดูดีอยู่นะคะพูดถึง
ดูนะครับหลังจากที่ได้เป่าไปแล้วนะฮะฝั่งซ้ายก่อนเนาะเป็นบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เป่าไปเสร็จปุ๊บสังเกตดูนะคะว่าแกใส่รองเท้าเองได้
อืม เป็นยังไงบ้างคะยาย
ค่ะ
จ้าดีขึ้นเลยนะ
เห็นไหมคะ
ไหนยายลองเดิน
ตอนแรกๆเนี่ยขยับตัวก็ขยับไม่ได้แต่ตอนนี้คล่องแคล่วขึ้นเห็นไหมคะ นะคะแล้วที่สำคัญนะคะดูสิคะไม่ต้องการใครช่วยอีกเลยค่ะ คือชอบตรงที่เวลารองเท้าแกหลุดนะคะ เห็นไหมคะ คนละสภาพเลยเหมือนตอนที่มากับตอนที่กลับ ดูเห็นไหมคะรองเท้าหลุดแล้วดูท่าแกสิคะ
<laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งรีวิวเนาะที่
ค่ะ
ว่า ดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วทุกวันนี้คือมียังไงบ้างครับทุกวันนี้
ค่ะ ทุกวันนี้แกก็ดีนะคะแกก็ใช้ชีวิตดีขึ้นนะคะแล้วก็ในวันนั้นมีหลายเคสมากค่ะมีอีกเคสหนึ่งที่แบบว่าอาการหนักๆยกแขนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จากการเป่าไปเพียงแค่1ชั่วโมงเนี่ยปรากฏแขนก็ยกขึ้นได้เลย
ครับ ครับ
คือมันมีเคสเยอะมากที่เกิดขึ้นจากไอเทอร่าถึงบอกว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาเรียกว่าคลื่นแห่งชีวิตเนาะพี่เอเนาะต้องบอกว่า
ใช่
ที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ iTeraCare เนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือทางการแพทย์ที่ใช้ในการรักษาผู้คนนะแต่ว่าตัวหรือว่าตัวสุขภาพของร่างกายของเรานี่แหละที่โดนคลื่นนะครับในการกระตุ้นให้เซลล์กลับมาทำงานนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยากจะฝากให้พี่เอได้ฝากมุมมองหน่อยครับว่าสำหรับคนที่กำลังฟังแล้วไม่แน่ใจว่ามันดีจริงหรือเปล่ามโนหรือเปล่าใช้แล้วมันดีจริงไหมมีอันตรายอย่างไรไหมนะครับจากการที่พี่เอผ่านผู้ที่มีประสบการณ์เนาะสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับจากการใช้ iTeraCare ครับ อยากให้ฝากบ้านหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้ค่ะ คือเวลาที่พี่เจอนะคะผู้มุ่งหวังทุกคนนะคะที่เขาแบบว่าปวดอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาเป็นอะไรหนักๆเนี่ยพี่จะบอกเขาเสมอเลยว่าจริงๆสุดท้ายแล้วชีวิตเรามีช้อยอะค่ะนวัตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อให้ดีขึ้นเสมอนะคะเรามีช้อยให้เลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าเราเชื่อเราเสียหายอะไรเราไม่เชื่อเสียหายอะไรนะคะถ้าเราไม่เชื่อแน่นอนค่ะเราสูญเสียโอกาสที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือพ้นจากความอาการบรรเทาอาการเจ็บปวดนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราเชื่อเรามีแต่ได้กับได้อะค่ะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นวัตกรรมเนี่ยเขาออกแบบมาเขาทำมาใหม่มันต้องเป็นสิ่งที่บางครั้งมันก็เหลือเชื่อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็กำลังเอาความเหลือเชื่อไปให้เขาได้สัมผัสแล้วถ้าเขาสัมผัสด้วยตัวเขาเองพี่ว่าความจริงอ่ะมันปรากฏง่ายๆตรงที่ว่าถ้ามันไม่เจ็บปวดชีวิตมันก็มีความสุขแล้วนะคะอย่างพี่ออกไปทุกวันเนี่ยพี่ก็มีความรู้สึกว่ามันสนุกเหลือเกินกับการที่ได้ออกไปเจอผู้คนยิ่งเวลาเขาเจ็บปวดมากเท่าไหร่เนี่ยเราทำแล้วเรารู้สึกเหมือนเราไม่เหนื่อยอะค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากำลังเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้รับความรู้สึกที่เขาไม่ได้รู้สึกสบายแบบนี้มานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำได้มีโอกาสเป่าให้ใครสักคนหนึ่งอะค่ะก็จะบอกกับตัวเองอยู่แล้วอยู่เรื่อยอะค่ะอยู่เสมอนะคะว่า
ครับ
ก็จะบอกกับตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าเราไปเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะคะให้เขาเนี่ยพ้นจากความเจ็บปวดนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะที่ได้รู้จัก iTeraCare แล้วนะคะแล้วเราก็พ้นจากความเจ็บปวดเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแล้วเราก็หลายๆคนก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะก็อยากให้ส่งต่อค่ะเพราะเราคือทูตแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะเราเป็นทูตที่จะทำให้คนนะคะเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าทางด้านสุขภาพหรือทางด้านการเงินนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
เลยครับพี่เอต้องยกนิ้วให้จริงๆนะครับคือเรามี mindset ของการออกไปช่วยเหลือผู้คนเนาะต้องบอกอย่างนี้นะครับ ห <laughs> ลายคนฟังแล้วบอกว่าเฮ้ยต้องเชื่อต้องเชื่อคือสิ่งที่เราใช้อยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ไสยศาสตร์เวทมนต์อะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าหลายๆคนไม่เข้าใจในเรื่องของคลื่นพลังงานความถี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วความถี่หรือพลังงานเนี่ยในทางการแพทย์เองนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณนะครับก็เริ่มใช้เรื่องของคลื่นเรื่องของพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำพลังงานเสียงหรือว่า
ใช่
ความถี่เข้า
ใช่ค่ะ
เรื่องของสุขภาพนะครับดังนั้นสิ่งที่พี่เอบอกว่าให้เชื่อนี้ไม่ได้หมายความว่าเชื่อแบบงมงายนะครับอยากให้เชื่อได้ลองเข้ามาใช้เนาะลองเข้า
ค่ะ ค่ะพี่จะบอกอยู่ว่าคือมันมีข้อมูลนะคะข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ก็มีอยู่แล้วอะค่ะ
วิทยา
เราก็ฟังข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์อยู่แล้วไงคะ เราก็มีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ของบริษัทอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
เมื่อมันมีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์แล้วอะค่ะที่เหลือก็เหลือตัวเราเองอะค่ะที่เราจะยอมที่จะใช้ในเทคโนโลยีใหม่หรือเปล่า
ครับ
นะคะ ที่สำคัญเลยคือพี่โชคดีนะคะน้องน้องดีจริงๆก่อนหน้านี้พี่ก็เคยมีปัญหาหนักๆกับชีวิตตัวเองนะคะเคยเกือบสโต๊ก2ครั้งนะคะแล้วก็รอดมาได้จากคลื่นพลังงานเคยตกจากที่สูงมาค่ะจนหลังคดอะค่ะแล้วก็กลับมาเป็นปกติได้จากคลื่นพลังงาน มันก็เลยทำให้พี่เชื่อมั่นมากๆกับเรื่องของคลื่นพลังงานแล้ว
นะครับ
iTeraCare ก็คือคำตอบตรงนั้นในปัจจุบันนี้จริงๆค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยก็ดังนั้นวันนี้เชื่อได้เลยว่าทุกคนที่ฟังอยู่นะครับน่าจะได้เห็นรีวิวหลายเคสเลยนะวันนี้แต่ว่ามีโอกาสได้โชว์ในเรื่องของวิดีโออยู่1เคสนะครับก็ใครมีปัญหาสุขภาพนะครับก็สามารถปรึกษาคนที่นะฮะถือเครื่อง iTeraCare นี้เข้ามาหาคุณได้เลยมั่นใจได้เลยว่า iTeraCare นะครับจะทำให้สุขภาพของเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอมากๆนะครับที่มาแบ่งปันนะฮะประสบการณ์การออกไปช่วยเหลือผู้คนแล้วก็มีเคสประทับใจมาแบ่งปันในวันนี้ในโอกาสหน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันเสาร์ที่30กันยายนนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอขอบคุณทุกๆคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายครับ ออกได้เลยนะครับ
ข้อจำกัดความรับผิดชอบทางการแพทย์ iTeraCare รุ่นคลาสสิก iTeraCare รุ่นพรีเมียม iTeraCare รุ่นโปรและ iTeraCare Pro ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์ ข้อมูลที่ให้ไว้บนเว็บไซต์ของเรามีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ได้ หากต้องการคำแนะนำทางการแพทย์การวินิจฉัย หรือการรักษาโปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ หรือผู้ให้บริการด้านสุขภาพ บริษัท Prife International จะไม่รับผิดชอบต่อความเสี่ยง หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้อุปกรณ์ หรือดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลบนเว็บไซต์ของเรา บริษัท Prife International จะไม่รับผิด หรือรับผิดชอบต่อการกระทำการบิดเบือนความจริง หรือความประมาทของสมาชิก ผู้เป็นตัวแทนจำหน่ายอิสระของเรา